สวัสดีครับเด็กๆ สัปดาห์นี้ก็มาพบกับคุณครูในรายวิชาวิทยาการคำนวณ และยังอยู่ในเนื้อหาเว็บ Search Engine ในการค้นหาข้อมูล ในวันนี้นะครับ ก็จะพาไปดูตัวอย่างในการค้นหาข้อมูลแบบต่างๆ ซึ่งวันนี้นะครับสิ่งที่ครูยกตัวอย่างมาให้ก็คือการค้นหาข้อมูลโดยแบบการเจาะจงประเภทของสิ่งของ เราสามารถที่จะเลือกสิ่งของข้อมูลได้ในการที่เราจะเลือกสิ่งของข้อมูลนั้นว่าอยาก จะได้ภาพที่เราต้องการค้นหา มีสีลักษณะแบบไหนนะครับ เราสามารถกำหนดคำค้นได้ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูก็จะพาไปดูตัวอย่าง ต่อมานะครับ มาดูนะครับ ก่อนที่นักเรียนเนี่ยจะเข้าไปดูในเนื้อหาได้นั้นนะครับ นักเรียนจะต้องค้นหาข้อมูล ต้องเข้าไปที่หน้าเพจการค้นหาข้อมูลจาก ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ยังสามารถระบุรายละเอียดอื่นๆ เพื่อเจาะจงการค้นหาได้ดังนี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับในเว็บเพจที่ขึ้นมานะครับ ค้นหาข้อมูลแบบระบุช่วงเวลาคืออะไร ก็คือการค้นหาข้อมูล ที่ถูกออนไลน์ในช่วงเวลาที่กำหนด โดยกำหนดคำค้นที่ต้องการ แล้วก็คลิกเครื่องมือ แล้วก็หา เลือกช่วงเวลาของข้อมูลที่เราต้องการ อย่างเช่นนะครับ เราต้องการค้นข้อมูล ในหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา ว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ เราก็เข้าไปคลิกไปดูไปดูครับในเมนูของเรา ต่อมานะครับ มาดูนะครับ การค้นหารูปภาพแบบเจาะจงประเภทสามารถค้นรูปภาพแบบเจาะจงได้ ห้า ประเภท โดยกำหนดคำค้นที่ต้องการ แล้วคลิกเครื่องมือแล้วก็เลือกประเภท อย่างเช่น นักเรียนไปเลือกที่ประเภทในหน้าของเว็บเพจ Google นักเรียนพิมพ์คำว่านักเรียน นักเรียนก็เข้าไปที่นักเรียน นักเรียนอยากค้นใบหน้า นักเรียนก็ไปคลิกที่ใบหน้า ที่ใช้สำหรับในการค้นหารูปภาพใบหน้ามนุษย์ ต่อมานะครับ เป็นภาพถ่ายใช้สำหรับในการค้นภาพถ่ายจากกล้อง ต่อไป clip art ใช้สำหรับในการค้นภาพ ตัดปะ ต่อไปภาพวาดลายเส้น ใช้สำหรับในการค้นภาพวาดที่มีลักษณะเป็นลายเส้นเท่านั้น ต่อไปสุดท้ายนะครับคือ Animation Animation คืออะไรก็คือใช้สำหรับในการค้นหา ข้อมูล ค้นหาข้อมูลนะครับ ที่ นักเรียนค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของภาพ ต่อมานะครับ การค้นหารูปตามขนาดที่ต้องการ โดยกำหนดคำค้นที่ต้องการ คลิกไปที่เครื่องมือแล้วก็เลือกขนาดนะครับ อันนี้เราสามารถเลือกขนาดได้ จะเลือกขนาดเท่าไหร่นักเรียนก็เลือกไปนะครับ ก็คือมีขนาดใดก็ได้นะ ขนาดใหญ่ขนาดกลาง ไอคอน ขนาดใหญ่กว่า แล้วก็เจาะจง อันนี้นักเรียนไปเลือกที่ขนาดครับ ก็คือ tab bar ตัวที่ของเว็บ Google หรือเว็บ Search Engine เนี่ย เขาจะมีให้เลือกนะครับ นักเรียนจะเลือกแบบไหนนักเรียนก็เลือกนะครับ แล้วแต่ความถนัดของเราว่าเราอยากจะ ชอบแบบไหน อยากเลือกหรืออยากจะได้แบบไหนนะครับ ต่อมานะครับ ก็คือเป็นการค้นหารูปเพื่อป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์ โดยกำหนดคำค้นที่ต้องการคลิกเครื่องมือแล้วก็เลือกสิทธิ์ในการใช้งานจะปรากฏข้อมูลดังนี้ อย่างเช่นไม่ถูกกรองตามใบอนุญาตก็คือภาพในกลุ่มนี้ไม่สามารถนำไปใช้ได้ต้องขออนุญาตก่อน ต่อมาติดป้ายกำกับสามารถใช้ซ้ำและแก้ไขได้ นำภาพไปใช้ได้สามารถแก้ไขภาพได้และสามารถนำไปใช้เชิงพาณิชย์ได้ ต่อมาติดป้ายกำกับว่าสามารถใช้ซ้ำก็คือนำมาใช้ได้ห้ามแก้ไขภาพและสามารถนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ ต่อมา ติดป้ายกำกับสามารถใช้ซ้ำในงานที่ไม่ใช่เชิงพาณิชย์แล้วก็แก้ไขได้ก็คืออันนี้ก็คือนำภาพไปใช้ได้สามารถแก้ไขภาพได้ และนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ สุดท้ายนะครับก็คือติดป้ายกำกับสามารถใช้ซ้ำในการที่ไม่ใช้เชิงพาณิชย์นำภาพไปใช้ได้ห้ามแก้ไขภาพและห้ามนำ ไปใช้ในเชิงพาณิชย์ เป็นไงบ้างครับนักเรียนนักเรียนฟังแล้วนักเรียนก็ควรจะปฏิบัติตามที่ ข้อมูลที่คุณครูได้กล่าวในข้างต้นนะครับ หลังจากที่นักเรียน ชมคลิปเสร็จแล้วนะครับ ยังไม่เข้าใจคุณครูมีคลิปทางช่องทาง YouTube ให้ทบทวนซ้ำอีกครั้งและ นะครับ อย่าลืมเข้าไปทำงานในกลุ่มห้อง Facebook ด้วยนะครับสวัสดีครับนักเรียนในรายวิชาวิทยาการคำนวณวันนี้